สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกับคุณครูนุชเช่นเคยนะคะสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยอาชีพในชุมชนกันใช่ไหมคะ ที่ผ่านมาเด็กๆได้เรียนรู้อาชีพของคุณหมอ พยาบาล คุณครู วันนี้นะคะคุณครูนุชจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ของอาชีพตำรวจค่ะถ้าเด็กๆอยากเรียนรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ หรือไปทำความรู้จักกับคุณตำรวจกันนะคะ ไปเลยค่ะ
ตำรวจนะคะ ภาษาอังกฤษพูดว่า
Policeman.
เด็กๆ พูดตามอีกครั้งนะคะ
Policeman.
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าคุณตำรวจทำงานที่ไหนกันนะคะ คุณตำรวจก็จะทำงานอยู่ที่สถานีตำรวจนั่นเองค่ะ
Police station.
ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ
Police station.
อาชีพตำรวจนะคะ จะเป็นได้ทั้งตำรวจหญิงและตำรวจชายเลยนะคะ ตำรวจจะมีหน้าที่นะคะ เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะคะ เป็นบุคคลที่มีหน้าที่จับผู้ร้าย จับโจร หรือผู้ที่ทำผิดกฎหมายนะคะ มาลงโทษตามกฎหมายนะคะ นอกจากจะมีตำรวจที่ทำหน้าที่จับผู้ร้ายแล้วนะคะ ก็ยังมีหน้าที่ของตำรวจที่เป็นตำรวจจราจรด้วยนะคะ ก็คือจะคอยให้ความสะดวกนะคะ แนะนำบริการให้แก่ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะคะแล้วก็จะช่วยในการจัดการจราจรนะคะ เพื่อให้ประชาชนนะคะ เดินทางอย่างปลอดภัยรวดเร็วด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็มีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
นิทานเรื่องตำรวจ วันหนึ่ง พ่อแม่พาแก้วไปเยี่ยมคุณยายที่ต่างจังหวัด เมื่อกลับถึงบ้านก็พบว่าประตูบ้านถูกคนงัดเข้าไป และสิ่งของในบ้านหายไปหลายอย่าง เช่น วิทยุ โทรทัศน์ พัดลม และอื่นๆ พ่อไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ตำรวจมาตรวจดูร่องรอยของคนร้ายที่บ้าน และบอกว่าจะพยายามตามจับคนร้ายให้ได้ พ่อแม่ของแก้วสบายใจขึ้น เมื่อรู้ว่าตำรวจให้ความช่วยเหลืออย่างดีเลย เมื่อแก้วไปซื้อของให้แม่ที่ร้านหน้าปากซอย แก้วได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง ขอความช่วยเหลือ เพราะถูกคนร้ายกระชากสร้อย ตำรวจสายตรวจขับรถผ่านมาพอดี จึงใช้วิทยุสื่อสารติดต่อกัน และสามารถจับคนร้ายได้ในเวลาไม่นานนัก ผู้หญิงคนนั้นดีใจมากที่ได้สร้อยคืนมา แก้วกลับไปเล่าให้แม่ฟัง แม่บอกว่าตำรวจต้องทำงานหนัก เสี่ยงอันตรายเพื่อช่วยเหลือและป้องกันประชาชนจากคนร้าย ตำรวจเป็นผู้ที่เราควรยกย่องและไว้ใจ ตำรวจมีหลายประเภท ทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆกัน เช่น ตำรวจจราจร สวมเสื้อเครื่องแบบสีกากี มีปลอกแขนสีขาว สวมถุงมือสีขาว ช่วยอำนวยความสะดวกในด้านการจราจร ตำรวจภูธร จะทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยของประชาชนทุกพื้นที่ ตำรวจสันนิบาล สวมเครื่องแบบสีกากี ทำหน้าที่สืบสวนสอบสวน จับกุมคนร้าย และดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ ตำรวจน้ำ สวมเครื่องแบบสีกากี คอยดูแลความปลอดภัยของท้องทะเล แก้ว รักตำรวจ เพราะตำรวจช่วยรักษาความปลอดภัย และสวัสดิภาพของประชาชน พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือตลอดเวลา
เห็นไหมคะเด็กๆ อาชีพตำรวจก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญ แล้วก็มีความภูมิใจมากๆเลยนะคะ หากเด็กๆคนไหนนะคะ อยากจะเป็นตำรวจหญิงนะคะ เด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ เพื่อที่จะทำตามความฝันของเด็กๆให้สำเร็จได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูนุชขอฝากเด็กๆให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วพบกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ